เด่นบนเก้างวดรวดครับผมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขอแก้ไขนะครับบวกผิด นะครับสูตรเราใช้หลักร้อยบนบวกสี่คงที่ ได้เท่าไหร่คือผลลัพธ์บวกสามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับอันนี้ สามบวก สามเท่ากับหกนะครับ คลิปนี้ก่อนหน้านี้ผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามาดูเอาบวกผิดก็เลยลบแล้วถ่ายใหม่นะครับ สูตรนี้คำนวณได้ สาม หก เจ็ดนะครับผม สาม หก เจ็ด ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับผม ก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณตัวเลขตามสูตร เท่านั้นครับผมครับ ไม่การันตีได้ว่าจะมาหรือไม่มานะครับสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ ก็ได้แต่หวังอยากให้เดินต่อนะครับ เขาเดินมาแล้วเก้างวดรวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ